สวัสดีค่ะ วันนี้มีเทคนิคดีๆ มาแนะนำค่ะ เมื่อมีสัญญาณให้เปลี่ยนแบตเตอรี่กุญแจขึ้นหน้าจอแบบนี้นะคะ วิธีการเปลี่ยนเองง่ายกว่าที่คิดมากๆ ขั้นแรกเอาลูกกุญแจมาเลยค่ะ เป็นลูกกุญแจตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นของ Mercedes-Benz C สองสองศูนย์ ดี นะคะ จะเป็นลูกกุญแจแบบใหม่ค่ะ ตัวนี้ถ้าไปเปลี่ยนร้านก็จะอยู่ประมาณ สองถึงสามร้อย บาทนะคะ เรามาเปลี่ยนเองง่ายมากเลยค่ะ ขั้นแรกนะคะ กดตรงปุ่มเล็กๆตรงนี้ค่ะ ก็จะมีกุญแจสำรองออกมา กุญแจตัวนี้จะใช้สำหรับไขล็อกเกอร์นะฝั่ง passenger ค่ะ กดแล้วดึงออกมาเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปกดปุ่มเดิมอีกครั้ง แล้วดึงฝาด้านหลังออกค่ะ แบบนี้นะคะ ง่ายมากเลยใช่ไหมคะ สังเกตฝั่งซ้ายมือนะคะ จะมีปุ่มเล็กๆสำหรับปลดล็อกแบตเตอรี่เก่าค่ะ จะมีช่องเล็กๆค่ะ ฝั่งนี้เขาจะเป็นที่ใส่แบตเตอรี่ตัวเก่าไว้นะคะ ดึงออกมาแบบนี้เลยค่ะ เห็นไหมง่ายนิดเดียวค่ะ แบตเตอรี่จะคว่ำอยู่นะคะ แล้วก็พลิกออกมาอีกด้านหนึ่งตัวนี้แอชใช้มาประมาณ สี่ ปีได้ค่ะ ถึงหมดอายุการใช้งาน ถือว่าระยะเวลาการใช้งานคุ้มค่ามากๆเลยค่ะ แอดก็จะเอาตัวนี้นะคะ ไปให้พนักงานดูนะคะ พอได้มาปุ๊บพนักงานก็จะจัดแบตเตอรี่มาให้เป็นตัวนี้ค่ะ ของ ดี ไอ วาย แบตตัวนี้นะคะ ราคาจะอยู่ที่ก้อนละ ยี่สิบเอ็ด บาท จริงๆค่ะ ยี่สิบเอ็ด บาท คุ้มค่ามาก ราคาดีมากๆ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะคะว่าแบตตัวนี้จะอยู่ได้กี่ปี มาลงมือเปลี่ยนกันเลยค่ะ แกะแบตเตอรี่ออกมาแล้วก็ใส่ที่ถาดของแบตเตอรี่ตัวเก่านะคะ อันนี้จะต้องใส่คว่ำนะคะ ใส่คว่ำเอาโลโก้แปะเข้าไปตรงด้านถาดด้านในนะคะ คว่ำเข้าไปแปะอย่างนี้ค่ะ พอได้แบบนี้ปุ๊บเราก็เสียบกลับเข้าไปที่เดิมค่ะ เขาจะเป็นล็อกของเขานะคะ พอได้ยินเสียงคลิกปุ๊บ ก็จะเสร็จละ อันนี้พอเสียบแบตเสร็จก็ปิดฝาหลังค่ะ ปิดกลับเข้าไปที่เดิมแบบนี้นะคะ กดปุ่มล็อกปุ๊บ แล้วเขาก็จะคลิกอีกหนึ่งรอบ แล้วก็เสียบลูกกุญแจตัวล็อกเกอร์กลับเข้าไปที่เดิมค่ะ ทีนี้ถึงขั้นตอนสำคัญแล้วนะคะ ขั้นตอนการ test นะคะ ว่าจะเป็นยังไงใช้ได้ไหม ลองดูซิ กดสตาร์ทเครื่องยนต์ดูค่ะ เย้ หน้าจอหายไปแล้วค่ะ เรียบร้อยดูสิ ไม่มีการแจ้งเตือนแล้วนะคะ ตอนนี้ทำเองง่ายๆ แล้วก็ประหยัดด้วยค่ะ จากคอร์ส สองถึงสามร้อย เหลือแค่ ยี่สิบเอ็ด บาทถ้วนค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ